ซื้อวิตามินผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ วันนี้หมอเกตมีคำตอบ อันดับที่1นะคะ การกินโปรไบโอติกที่เยอะเกินไปอาจจะทำให้คุณท้องอืดได้ ในงานวิจัยปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็จะให้ทานแค่ 1,000 ล้านตัวหรือ 1,000 ล้าน CFU ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ควรจะมีหลากหลายสายพันธุ์อีกด้วย อันดับที่2นะคะ คือธาตุเหล็ก อันนี้บอกเลยว่าไม่ควรจะซื้อมาทานเล่นๆ หรือว่าทานเอง นอกจากคุณไปบริจาคเลือดมา หรือคนที่คุณหมอจ่ายธาตุเหล็กให้เนี่ย ก็จะต้องมีผลแลบผลเลือดหรือหลักฐานทางการแพทย์ หรือแม้กระทั่งระยะเวลาที่กำหนดก็ทานเท่าที่ได้รับการสั่งจ่ายมา ไม่ต้องไปซื้อทานเสริมเพิ่มเติมนะคะธาตุเหล็กถ้าเกินเนี่ยจะสะสมแล้วก็เป็นพิษกับตับค่ะ ปกติเนี่ยก็จะไม่ให้กินเกินวันละ 45 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ว่ามันจะเจอได้ในพวกแบบเนื้อสัตว์หรือว่าพวกเครื่องในต่างๆอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งผักใบเขียว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยเจอคนขาดค่ะ ไม่ต้องซื้อทานเสริม อันดับที่3นะคะ คือเรื่องของแคลเซียม อันนี้อันตรายมาก แคลเซียมคาร์บอเนตหรือแคลเซียมที่อยู่ในท้องตลาดนะคะ 95% มีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นส่วนประกอบ ซึ่งอันเนี้ยมันดูดซึมเพียงแค่ 10% อีก 90% เนี่ยมันอาจจะไปตกตะกอนเป็นนิ่วในไต หรือตะกอนในเส้นเลือดหัวใจ เส้นเลือดสมองทำให้เกิดปัญหาโรคหัวใจหลอดเลือดสมองได้ค่ะอันดับถัดไปนะคะคือวิตามินซี ปกติถ้ากินเสริมเนี่ยก็จะให้ไม่เกิน 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน ทีนี้วิธีการควรแบ่งมื้อทาน เช่น 500 มิลลิกรัมตอนเช้า 500 มิลลิกรัมตอนเที่ยง วิตามินซีเนี่ยจะไม่แนะนำให้กินหลังบ่าย 3นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดตะกอนหรือว่านิ่วในไต และไม่ควรกินวิตามินที่เป็นเม็ดฟูเพราะว่าเม็ดฟูเนี่ยจะประกอบไปด้วยสารคาร์บอเนต สารคาร์บอเนตเนี่ยก็จะให้ตกตะกอนเป็นนิ่วในไตได้เช่นกัน อันดับต่อไปนะคะ ไม่ควรทานไฟเบอร์แล้วนอนเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วไฟเบอร์เนี่ยจะต้องใช้น้ำในการดูดซึม หลังจากทานไฟเบอร์ควรจะเว้นไว้สักชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วดื่มน้ำเพิ่มอีกนิดนึง เพื่อที่ทำให้ไม่ค้างอยู่ในลำไส้ ดังนั้นเมื่อเรากินไฟเบอร์ก่อนนอนนะคะ ไฟเบอร์มันก็จะบานตัวทำให้ลำไส้นิ่งไม่ขยับ ก็ยิ่งมีอาการท้องอืดได้มากขึ้นอีก บางคนมีกรดไหลย้อนหรือขย้อนอาเจียนออกมาได้เลย ต่อไปเป็นวิตามิน B ค่ะ วิตามิน B รวมเนี่ยไม่ควรทานก่อนนอนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตื่นมี energy มากขึ้น ยกเว้นวิตามิน B1 6 12 นะคะ บางคนทานแล้วก็นอนหลับดี เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าเราทานวิตามิน B ตอนช่วงไหน แล้วทำให้สุขภาพการนอนดีขึ้น มี energy เพิ่มขึ้น ก็ปรับการทานได้ ส่วนใหญ่จะแนะนำให้ทานช่วงเช้าค่ะ วิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น A D E K เราไม่ควรทานมากเกินไป เพราะว่าวิตามินเหล่านี้มันละลายในไขมัน ซึ่งมันจะสามารถสะสมในร่างกายได้มาก แล้วมันเอาออกยาก ยกตัวอย่างเช่น วิตามิน D เนี่ยเราควรเจาะเลือดก่อน แล้วรู้ว่าวิตามิน D พร่อง อันเนี้ยเราควรทานเสริมภายใต้คำสั่งแพทย์ แต่ถ้าเกิดคุณจะหาซื้อทานเสริมโดยไม่ได้เจาะเลือด แนะนำไม่เกินวันละ 1,000 IU นะคะ แล้วก็มีการตากแดดเสริมในช่วง 7 โมงถึง 9 โมงเช้าได้เลย เพื่อบูสต์วิตามินดีให้เพิ่มขึ้น แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือแมกนีเซียม แมกนีเซียมที่จะไม่เลือกให้เลยก็คือแมกนีเซียมออกไซด์ เพราะว่ามีค่าการดูดซึมแค่ 2-4% บางทีมันจะปนมากับอาหารเสริมต่างๆ ที่เป็นแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยลองพลิกฉลากดู เนื่องจากแมกนีเซียมออกไซด์เนี่ยเป็นตัวที่มีราคาค่อนข้างถูกนะคะ แล้วก็การดูดซึมน้อยจะทำให้เรามีอาการถ่ายเหลวได้ทำให้สูญเสียพวกแร่ธาตุหรืออิเล็กโทรไลต์ คุณอาจจะมีอาการอ่อนเพลียโดยที่ไม่ทราบสาเหตุทั้งๆที่ก็กิน ดีกินผักกินทั้งอาหารเสริม แต่ร่างกายอ่อนเพลียมากขึ้นในระยะยาว เพราะฉะนั้นอาหารเสริมวิตามินมีประโยชน์ค่ะ เลือกกินเสริมได้แต่ต้องกินให้ถูกต้อง